มาแต่รับเงินพี่น้องเอ้ยเงินค่าซ่อมรถก็ไปเอาอยู่ในเมืองพุ่นนะ
เลขบัญชีอยู่ไกล
<laughs> ไปเอาเงินค่าซ่อมรถ
เงินอ้ายทองใสเพิ่นฝากมาให้ ซ่อมรถให้พ่อตาเก่า
พ่อเฒ่าเก่า <laughs> อ้ายทองใสฝากเงินมาให้ค่าซ่อมรถ ให้พ่อเฒ่าเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เด้อ เดี๋ยวเอาแนวอัดก่อนอยู่ไส
เข้าไป
เอา อัดในรอหลัง เอาทางหน้า
เท่าใดก็
แสนอันนั้น สองเก้าสิบแปดสอง เก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาทเอ้ยเก้าหมื่นกีบ
โอ้สปอตดีเนาะหาอยู่สวย
เก้าหมื่นกีบ
มายัดไว้นี่ อ่า งานเล็กงานน้อยมื้อนี้ <laughs> อาบังละมาแต่อินเดีย จากลูกจากเมียละมาเฮ็ดงานทำ
<laughs> ก็ว่าฮ้องเพลงให้ลูกค้าฟังเมื่อกี้นี่ <laughs> มาแต่ตลาดพี่น้องเลยต่อ อี พี สองเด้อทักทายสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกทุกท่าน มาแต่รับเงินพี่น้องเอ้ยเงินค่าซ่อมรถก็ไปเอาอยู่ในเมืองพุ่นนะ
เลขบัญชีอยู่ไกล
<laughs> ไปเอาเงินค่าซ่อมรถ
เงินอ้ายทองใสเพิ่นฝากมาให้ ซ่อมรถให้พ่อตาเก่า
พ่อเฒ่าเก่า <laughs> อ้ายทองใสฝากเงินมาให้ค่าซ่อมรถ ให้พ่อเฒ่าเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เท่าใดก็ค่าซ่อมรถเพิ่นน่ะ
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาทเพิ่นให้มาหนึ่งพันบาทโอ้ยได้ติปพร้อมได้หา
พิเศษหนึ่งร้อย
เอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายทองใสหลายๆเด้อให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอยู่ดีมีแฮงั
คร บ พี่ใส่เลย
กลับมานาเอาเงินไปให้ทางผู้สาวเก่าพร้อมไหน
อะไร พ่อเฒ่าเก่าผู้สาวเก่า มีแต่แนวเก่าใช่ไหม
<laughs> มีแต่แนวเก่าอ้ายทองใสบ่ลืมของเก่าๆ <laughs> เออเว้าหยอกอ้ายทองใสกันเด้อ <laughs> เพิ่นก็นับถือเป็นน้องเป็นน้องหั่นแหละแต่ก่อนเพิ่นก็เคยจีบเนาะเพิ่นก็เคยจีบหั้นนะพอดีว่าแม่เฒ่าเก่าเพิ่นเอาเว้าเว้าไปแล้ว อ่ะแม่แม่แม่เฒ่า แม่เฒ่าผู้สาวเก่าเพิ่นน่ะนะ เสียพี่น้องเอ้ยแม่นน่ะวะเนาะ
อืม
แม่เฒ่าทวดคันสิเว้าแล้วก็ได้ทั้งนี้เอิ้นหั้นนะ เพิ่นเสียเพิ่นเพิ่น เพิ่นเสียเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
เสียเมื่อวานนี่แล้วก็เพิ่นส่งสการเมื่อวันอาทิตย์โอ้ย บ่แม่นวันค้านเว้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือไหลแล้วพี่น้องมินตาก็ได้ ก็ได้ไปมอบเงินให้ทางอาณา แม่เพิ่นเจ้าของเพิ่นบวชพี่น้องเอ้ยเป็นนางขาว ก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นแม่น้องมินตาก็เลยมอบให้ทางอ่าแม่ของเพิ่นเป็นเงินอยู่หนึ่งพันบาท โอ้ยขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆเด้ออ้ายทองใสแม่น้องมินตาพร้อมด้วยครอบครัวก็ได้บุญน้ำอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นทำบุญทั้งนั้นทั้งนี้ก็ไปน้ำเพิ่นอนุโมทนาบุญไปน้ำกัน
เซ็ตไปหนึ่งคู่
อันนี้เท่าไรเป็นเงินเนี่ยก็ได้
เก้าหมื่นกีบคือกัน <laughs> ยังอีกคู่แฝดบัดนี้คู่ใหญ่ยังคู่ใหญ่
ทั้งนั้นก็เก้าหมื่นกีบบ่ตัวนั้นก็เก้าหมื่น
เฮ้ย เอาไปแล้วแต่เงินยังบ่ทันให้
เฮ้ยมันสิบ่ได้ทอทึนบ่น่ะนี่เจ้าบ่ได้ขามือเลยบ่
บ่เหลือจักเส้นบ่ฮะ
เอาไปสิเรือฮะ
มี
เออเออเรือตัวนั้นเพราะว่าซื้อมาซ้ำนั่นหั่นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกใจได้ทางนี้ก็ได้
ดี
พี่กำไรอยู่พี่
ใส่ซอยจุสองใส่
<laughs> กำไรอยู่พี่ทึนอยู่พี่
ยังสองใส่
อืม
เอาไปไว้อยู่ฮะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮ้ยคันนี้ยังนี่รอลิ้นบ่ติด
อืมเอาใส่ตัว
ตายแล้วนี่
ตัวนี้สิใส่ราคาเพิ่มได้นี่นะ
แม่น
สิได้เสียราคาเพิ่มอีกได้นี่แม่น้องมินตามาแต่ในเมืองพี่น้องเอ๋ยมาแต่ตลาด อืมเธอเมื่อยเมื่อยอากาศร้อน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ว่าสิให้บ่น่าไปผัด
สี่ขาดนี่ก็โอ้
งานเพิ่นหลายก็เลยออกจำเป็นได้ออกไป
งานติดรออยู่ฮะคู่แฝด
สองคันเลย
สีแดงคู่แฝด
เพิ่นจดซื้อเครื่องให้แล้วก็ออกไปซื้อมาให้เพิ่นเพราะว่าถ้าว่าซื้อมาไว้ยันบ่ถึกเนาะเราต้องได้ม้างเบิ่งเครื่องก่อนได้พี่น้องได้ไปซื้อเอา
ยังบ่เคยแปลงจักเทื่อเว็บไทย
ของไทยซ้ำบ่
เคยเปะเคยแปลงแต่ของจีนถ้าของจีนน่ะมีเพียบ
เออ รถไทยทั้งสองว่าซะ
ไทยจากอ่าฝั่งไทยพู้นใดบ่แม่นว่าไทยอันในนี่เดะ
นี่นะ
แม่นผลิตจากไทยแบบบ่มีไดสตาร์ตสติดเลย
เออ
ใช้ตีนถีบเอาสตาร์ตก็ได้แบบบ่มีไดเลยเดะ
อืมแบบบ่มีได้เลย
อืมปลาพร้าวไทยไทยปลาพร้าวปลาพร้าวเว็บไทยปลาพร้าว
อืมอ่า กำลังตอนนี้ค่อยค่ำยามแลงเลยได้พี่น้องประมาณอยู่สามสามโมงแล้วบ่ายสามแล้วตอนนี้เนาะ บ่ายสามโมงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดี เอฟ ซี คือเก่าคือเดิม ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปบดสุบอนสุทีเด้อพี่น้องเอ้ยล่าสุดเนาะพากัน มาเปิดร้านซ่อมรถ แม่น้องมินตาเป็นตัวช่วยไปซื้อของให้เพิ่น อ้าว ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เบิ่งอากาศเบิ่งแดดก็ฮู้ว่าฮ้อนบ่ฮ้อนมื้อนี้ อาบน้ำได้สบายมาก ป้าเถอะ นักหน่วงมโนใน สีแดง เครื่องเหือ ห่าน
ใช่ปะ
อยู่ร้านก็แดดแดดแดดซองเนาะ
แดงคู่แฝดนี่บ่แล้วเทื่อ
แดงแจ่มไวแดงจ้อยไว
อะไร ใหม่พิวหม้อรู้กระเจนะ
รถไฟฟ้า
เอาพิมพ์ไหม
รถก๊อบบี้บ่ฮะ เป็นเรื่อยๆแท้รถนี่คันนี่
ชอบตัวใดก่อน
ระวังเด้อมันระบลุ่มโว้ย
เอาเอาเอาตัววิทย์เอาตัววิทย์มาดู
เฮ้ยนี่บ่ อ้าว
เฮ้ยครึ่งก่อนเป็นยังไงนี่
เอาดีๆลูก
ฟิวมันขาดแล้ว
หืม
เป็นใช้ในใส่กอฟิวของหมาฟิวเก่า
หิวค่ะ
มันช็อตตัวใดเด้ นี่ลองช็อตได้มันจากใหม่ กูไม่ได้เห็นอย่างมันบ่
เสียยัง
บ่แต่กี้แต่ก่อนมันเป็นเป็นไปได้
เสียยัง มากเนาะ
บอก
มั่งสิได้มั่งเห็ดโครงไก่สิ
มันเป็นอะไร
เอาแต่ทั้งหมามันออกสิ กับอันนี้
มันคือช็อต มีสายบาทเลย หาฟิวของมาไปไหม
อยู่ใช้
เออฟิวมึงกูใช่เลยเนาะ เขาไม่ได้แถมให้บ่ฟิวฟิวถอดฟิว บ่ได้ลงใหม่มาเขาแถม ขี่ ขี่ซื้อมั่งมัน
มับคอเลาะ
เดี๋ยวเจเขาเมื่อบ่
แม่นะวะ บ่เห็น อ้าวซะ โอ้ พากันกินคือคนทะวะ ได้จักล้านมันนั่น เป็นแต่รวยอยู่บ่ <laughs> เออ ขายห้านเวียดนี่ มันหาสอบก็ดีเลย อันนี้เขาฮอดบ่ซื้อให้
เวียดกับกูบ่ถือกัน
ตั้งบ่เข้ากันเลยได้เวียดนะ
ไล่มันกลับประเทศมันใช่
ไปขายมันให้ก็บ่ซื้อให้พี่น้องเอ้ยเวียดนะโว้ บัดคนอื่นไปขายมาซื้อ
ผมกูหาแดดยังว่าบ่แห้งอยู่
<laughs> บัดของเฮาน่ะตากหาแดดยังว่าบ่แห้งเนาะ เป็นแต่นายอยู่ เป็นจังได
ผมมีพูดว่าได้เป็นตาหอมแก้มแต่เมียมันเลยเหรอ
<laughs>
ไอ้ว่าพี่น้องเวียดไปคิดอย่าไปหาว่าหาว่ากับพี่น้องมันเลย คนไทยผู้พี่น้องซอยคาทางก็ซอย
เพิ่นช่วยสองพันบาทพุ่นเนาะเมื่อวะเมื่อเช้านี่
นับญาติกับมันดอกคนเวียด
คอยแน่ลูกเอ้ยขี่รถนั่น เฮ็ดเชียแต่ดัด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  อ้าท้อ หัวหยุ่งหัวยองพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาก็ได้ หากะมาฮอด หากะมาฮอดมาแต่ในเมือง ซื้อของอ่า เครื่องรถมอเตอร์ไซค์ให้ทางวานาเพิ่น จักจะถือบ่ถือบุพี่น้องเอ้ยซื้อมาแล้ว อืม ฮ้อนฮ้อน อากาศกำลังฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันพอดีว่า แม่น้องมินตาเข้าไปในเมืองมาพี่น้องเอ้ยเข้าไปในเมืองแล้วก็พอดีว่าอ้ายทองใสเพิ่นฝากเงินมาอยู่สองพันบาทเนาะ อ่าหนึ่งพันบาทนะเพิ่นไปให้ ช่วย กินทานเนาะนำมานา แม่เฒ่า ผู้สาวเก่าเพื่อนพี่น้องเอ๋ยอยู่บ้านโนนยางเนาะอ่าแต่เก่าเพิ่นก็เคยจีบหั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องคือว่าจังซี่นะพี่น้องเอ๋ย อ่าเพิ่นก็เลยฝากเงินมาช่วยกินทานหรือว่าทำบุญเนาะ อ่ามีอยู่หนึ่งพันบาทแม่น้องมินตาได้ไปมอบให้เรียบร้อยแล้วมอบให้ทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ๋ย แล้วก็อีกหนึ่งพันบาทนะเพิ่นฝากมาให้อ่าช่วย ทางพ่อเฒ่าเก่าเพิ่นก็คือซ่อมรถหั้นนะ อ่าพ่อน้องกระลอกเนาะพ่อน้องกระลอกเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านก็คือซีฮู้เนาะผู้ใดเคยติดตามทางช่อง YouTube แม่น้องมินตา อ่าค่าซ่อมรถเพิ่นนั้นเก้าร้อยบาท แต่ว่าเพิ่นฝากมาให้ หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าบ่น่าได้ทิปได้อค่ะ <laughs> ได้ทิปทั้งอ้ายทองใสแต่ที่จริงเพิ่นก็ อ่าคอย support มาเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็พิเศษอีกเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายหลายๆเด้อเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหาเงินหาคำขอให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะ อ่าท่านเงินก็ขอให้ได้เงินท่านทองก็ขอให้ได้ทองทางอ้ายทองใสก็ได้ ทางแม่น้องมินตาพร้อมครอบครัวก็ได้บุญไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นทำบุญเนาะแม่น้องมินตาก็ อ่าเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อเนาะ คลิปนี้ก็เปิดคลิปอยู่ร้านค้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะช่วงนี้ก็แม่น้องมินตาปิดเทอมแต่ว่าบ่ได้คอยลงคลิป อ่า เอฟ ซี ก็บางท่านก็คิดฮอดอยู่เนาะอ่าก็มีเพิ่นทักเข้ามาถามว่าแม่น้องมินตาคือบ่เห็นลงคลิป อ่าจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าโดนๆเทื่อลงเนาะก็ ยังคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี คือเก่าหั่นแหละก็คือว่าเวียกก็หลายแน่ช่วงนี้นะ อ่าหนึ่งมากก็อยู่ห้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบ่ฮู้สิถ่ายหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะก็คือ อ่าเมื่อวานนี่ก็ออกไปขุดมันพร้อมพี่น้องเอ้ยได้ปลูกแล้วก็ต้องได้ขุดเพิ่นบะนี่นะ ดินก็แข็งแข็งเมื่อยก็เลยบ่ค่อยได้อัปเดตให้เบิ่งสวนมันก็ได้บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อย เอฟ ซี สิสงสารเนาะมันมันมันเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย มันดินแข็งหั้นนะ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยสิว่าโอ้ย อันบ่เป็นตาไปขุดว่าซั่นนะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งต้นมันก็น้อยๆดอกพี่น้องเอ้ยหัวก็บ่ได้หลายปีนี้นะ อ่าเป็นน้ำฝนฟ้าอากาศบ่หรือจังใดนี่ละก็อิงตามสภาพแต่ละปีมันบ่คือเก่าพี่น้องปีหน้านี่สิหยุดแล้วปีหน้านี่สิบ่ได้เฮ็ดแล้วสวนมัน คิดว่าสิไปเฮ็ดอันน่ะ ตัวใหม่อ่าพื้นที่ที่ปลูกมันหั่นนะคิดว่าสิหว่านข้าวใส่ จักสิได้คือคิดหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้ก็ สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี หมดทุกๆท่านเป็นจังใดสภาพอากาศทาง อ่า ทางนั่นเนาะอ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสุบอนสุทีเด้อ อันก็คืออยู่ทางสปป.ลาวช่วงนี้ก็ถือว่า อากาศค่อนข้างอยากดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่า อยากปรับร้อนแล้วเนาะบางคนก็ปรับสภาพอากาศนำบ่ทันก็เป็นไข้ก็มีหลายพี่น้อง อ่าจังใดก็คลิปนี้สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อไว้พบกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี